สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปชมเนื้อเรื่องกันต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็ไปดูเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตอนนั้นนาลาทำเพื่อปกป้องตระกูลเฉิน ไม่ใช่เพื่อม้วนผ้าปักไปซานเป็นแน่ หาไม่คงมีการฆ่าชิงทรัพย์ไปนานแล้ว ในเมื่อกล่องแพรใบนี้เป็นของที่มารดาเฉินหวานจินมอบให้นาง ข้างในจะต้องมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับม้วนผ้าปักไปซานอยู่เป็นแน่
ถ้าไม่อยู่ในห้องของเฉินหวั่นจิน ก็คงถูกหยิบไปแล้ว หรืออาจจะอยู่ที่ห้องอื่น
ครั้งก่อนที่ไปห้องของคุณแม่เฉิน เพราะมามาอยู่ข้าเลยไม่ได้ค้นของดู ครั้งนี้จะพลาดโอกาสไม่ได้ ยามโพล้เพล้หลังมื้อเย็น เฉินเหยียนจางเพิ่งจะกลับเข้ามา เพื่อสืบหาเบาะแสท่านจึงต้องอเซาะอีกครั้ง ท่านนั่งตามลำพังที่โต๊ะอาหารน้ำตาคลอเบ้ารอคอยผู้ที่หวนคืน
ขอโทษด้วยนะ พ่อมาร่วมโต๊ะกับเจ้าไม่ทันต้องปล่อยให้เจ้าอยู่คนเดียว
ท่านพ่ออย่าได้คิดมาก ท่านมีงานราชการติดพัน ไม่อาจอยู่กับข้าได้ตลอดเวลาหรอก
ไม่ง่ายเลยที่จะหนีออกจากวังมา แต่พ่อกลับไม่มีเวลาอยู่กับเจ้าเลย
แม้รู้ว่าการเล่นกับความรู้สึกของเฉินเหยียนจางจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก แต่ยามคับขันเช่นนี้ก็จำเป็นต้องใช้วิธีนี้
ท่านพ่อ ลูกคิดถึงท่านแม่อีกแล้ว คืนนี้ลูกขอไปนอนที่ห้องของท่านแม่ได้ไหมคะ
เฉินเหยียนจางเห็นบุตรสาวโศกเศร้าจึงรีบมากอดปลอบโยนและอนุญาตโดยทันที เมื่อเปิดประตูห้องไปทุกอย่างยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อยดังเดิม แต่ท่านสังเกตที่โต๊ะเครื่องแป้งเหมือนจะมีอะไรผิดแปลกไปจากเดิม ทั้งๆที่ไม่มีใครใช้โต๊ะเครื่องแป้ง แต่กลับมีทั้งแป้งและเครื่องประทินโฉมตั้งอยู่ เหมือนจงใจทำให้ห้องนี้ดูเป็นห้องที่ใช้งานตามปกติ
หากสิ่งที่ทำอยู่นี้ ไม่ได้ทำไปเพื่อรำลึกถึงภรรยาผู้ล่วงลับ ก็คงทำไปเพื่อ ตบตาใครบางคนอยู่เป็นแน่
ขณะที่ท่านกำลังจะสำรวจห้อง จู่ๆบานหน้าต่างก็มีเงาปรากฏขึ้น เสียงกรีดร้องของท่านทำให้นางตกใจหัวใจแทบวาย
คุณหนู จู่ๆท่านร้องเสียงดังทำไมคะ
มามา ทำไมถึงเป็นท่านล่ะ
ค่ำลงอากาศหนาวเย็น ท่านสวมเสื้อบางเบา ด้วยกลัวว่าท่านจะไม่สบาย ท่านทั้งสองจึงเข้าไปคุยกันในห้อง
บ่าวเห็นว่าที่นี่มีไฟสว่าง กลัวจะเกิดเรื่องจึงรีบมาดู จึงไม่นึกว่าจะเจอคุณหนู
ข้าคิดถึงท่านแม่นะ คืนนี้ก็เลยมานอนค้างที่นี่
จะให้ข้าช่วยเตรียมอะไรไหมเจ้าคะ
ครั้งก่อนที่เจ้ารู้ว่ามามาผู้ดูแลคือสาวใช้ที่แต่งงานมาพร้อมกับคุณแม่เฉินและทราบจากปากมามาเอง บัดนี้นางพรวดพราดเข้ามาคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นแน่
มามา ท่านบอกข้ามาตามตรง ท่านมาที่นี่ทำไม
บ่าวบอกแล้วว่าเป็นเพราะ
โกหก คงไม่บังเอิญแบบนี้ทุกครั้งหรอก ที่แท้แล้วท่าน กลัวว่าข้าจะเจออะไรที่นี่ใช่ไหมล่ะ
คุณหนูบ่าวแค่บังเอิญผ่านมาจริงๆ
ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐาน นางคงไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาด เมื่อเห็นท่าทีตื่นตระหนกของนาง ท่านจึงว่าตัวเองกล่าวหนักไป ดังนั้นเพื่อเป็นการปลอบประโลมนาง ท่านจึงจำต้องทำให้นางคลายความสงสัย
ก็ได้ ข้าเชื่อท่าน ข้าเหนื่อยแล้ว มามาก็รีบไปพักผ่อนเถอะ
ค่ะ หากคุณหนูมีเรื่องให้รับใช้ ก็ไปเรียกข้าได้ที่สวนข้างๆ ข้าอยู่ที่นั่น
มามาช่วยดับตะเกียงให้ท่านแล้วจึงออกไป ไม่รู้เพราะอะไรขณะแค่หลับตาท่านก็รู้สึกอ่อนล้าขึ้นมา เมื่อเห็นเหตุการณ์ผิดปกติท่านจึงรีบเอาผ้าปิดปากปิดจมูกแกล้งทำเป็นหลับสนิท สายลมหวีดหวิวในห้องเงียบสงัดจนแม้กระทั่งเสียงเข็มร่วงลงพื้นก็ยังได้ยินชัดเจน ทันใดนั้นก็มีคนเดินย่องเบาเข้ามาในห้องมามาแม่บ้านมองดูท่านที่หลับอยู่ด้วยสายตาเอ็นดู
ขอโทษด้วยค่ะคุณหนู บ่าวไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
เมื่อนั้นจึงเห็นนางดึงลิ้นชักที่อยู่ด้านล่างตู้ออกแล้วควานหาของในนั้น
มามา ท่านทำอะไรนะ
ท่านถามขึ้นมาฉับพลันทำให้นางตกใจลนลานจนเกือบโดนตู้เสื้อผ้าหนีบ
คุณหนูหลับไปแล้วไม่ใช่หรือคะ
ช่วงนี้ข้านอนดึก จู่ๆรู้สึกง่วงไวข้าเลยสงสัย ไม่นึกเลยว่า ในเตาหอมจะมีผงนิทรา
บ่าวอยากให้คุณหนูหลับสบาย ไม่ได้มีเจตนาอื่นใด
ไม่มีเจตนาอื่นใด แล้วท่านมาหาอะไรเหรอ
มามาแม่บ้านรู้ว่าเรื่องนี้ปิดไม่มิดแล้ว จากสีหน้าประหม่าก็สงบลงแล้วเล่าความจริงทั้งสิ้นให้ฟัง
คุณหนู บ่าวมาหากล่องแพรที่หูหยินมอบให้ท่าน บ่าวกลัวว่าท่านจะเจอมันเข้า
ตกลงนี่มันเรื่องอะไรกัน ในเมื่อกล่องแพรนั้นเป็นของที่ท่านแม่มอบให้ข้า ทำไมท่านต้องซ่อนมันด้วยเล่า
ข้าไม่อยากเอามันมาให้ท่าน เพราะมันจะนำภัยมาสู่ตัวท่าน ตอนนั้นคุณหนู
คุณหนูในอดีตแน่นอนว่าไม่ได้หมายถึงเจ้า แต่หมายถึงแม่เฉิน
ตอนนั้นท่านแม่ข้าและกล่องแพรมีความเกี่ยวข้องอะไรกัน ถ้ามามาไม่บอกข้า ยังไงข้าก็ต้องออกตามหาความจริงเองอยู่แล้ว
มามาแม่บ้านชั่งใจอยู่นาน เมื่อรู้ว่าท่านคงไม่หยุดสงสัย จึงยอมบอกความจริง ที่แท้มามาคือเด็กที่ถูกบ้านของคุณแม่เฉินเก็บมาเลี้ยง ด้วยเหตุนี้เลยได้มาเป็นสาวใช้ให้คุณแม่เฉิน ถึงแม้ทั้งสองจะสนิทกันมาก แต่เรื่องพวกนี้ให้หล่อนรู้ไม่ได้ มามาแม่บ้านก็รู้เรื่องม้วนผ้าปักไปซานเพียงส่วนหนึ่ง แต่มีบางเรื่องที่นางค่อนข้างที่จะมั่นใจ กล่องจินเหอเก็บความลับไว้เยอะมาก ในอดีตบ้านคุณแม่เฉินร่ำรวยมาก แต่เงินก้อนนี้ไม่ทราบที่มา ในกล่องจินเหอมีความลับนี้ ท่านคาดเดาว่าทรัพย์สินเหล่านั้นน่าจะเกี่ยวโยงกับม้วนผ้าปักไปซาน
ตอนนั้นเป็นเพราะความลับนี้แหละ ที่ทำให้ฮูหยินต้องถูกฆ่าตายอย่างน่าอนาถ
ทำไมข้าถึงไม่รู้เลย ว่าท่านแม่ถูกฆ่าตาย
เฉินเหยียนจางเพียงพูดแค่ว่าคุณแม่เฉินป่วยจนเสียชีวิต แต่ไม่พูดถึงสาเหตุการตายที่แท้จริง
ตอนท่านยังเด็ก นายท่านบอกว่าไม่ควรให้ท่านรู้เรื่องเช่นนี้ แต่ไม่นึกเลยว่าจะปิดเรื่องมาจนถึงบัดนี้ ที่จริงตอนนั้นก่อนคุณหนูจะจากไป ก็เคยบอกนายท่านให้เล่าเรื่องกล่องแพรนี้แก่ท่าน ให้ท่านได้เลือกเอง
แต่ท่านพ่อ ไม่เคยอธิบายเรื่องนี้ให้ข้าเข้าใจเลย ท่านพ่อปิดบังเรื่องนี้จากข้าทำไมนะ
เรื่องนี้ท่านต้องไปเรียนถามนายท่านด้วยตัวเองแล้วล่ะ บ่าวช่วยท่านได้เท่านี้แหละ
ค่ำคืนอันมืดมิดแล้ว แต่แสงจันทร์ที่ถูกบดบัง เช่นเดียวกับความรู้สึกของท่านในยามนี้ ที่มืดแปดด้านไม่อาจพบความสว่าง ภายในห้องโถงดยุคเรซซี่กำลังจิบชาแต่ด้วยความที่ไม่ชินกับรสชาติของชาจีน จึงนิ่วหน้าเมื่อได้ลิ้มรส ส่วนอารันดีคุกเข่าข้างๆ รอฟังคำสั่ง
ไม่คิดว่าเรื่องจะแย่ปานนี้ จะจัดการไทเฮานี่ช่างยากนัก
แต่ข้ากลับคิดว่าท่านดยุคใจร้อนเกินไป ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายเดียวกัน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังจะแย่งไป คงจะไม่ยอมง่ายๆ มิหนำซ้ำมีแต่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายผิดใจกัน
ข้าผิดเอง ในเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้ ฝั่งโน้นก็คงเบาใจ ไม่ระวังเท่าไหร่ ยิ่งมั่นใจ ก็ยิ่งได้ใจจนประมาท สุดท้ายการยกหาง คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุด
ยิ่งไปกว่านั้น สองประเทศเป็นพันธมิตรกัน ต่อให้รู้ทั้งรู้ว่าอีกฝ่ายคือศัตรู แต่ก็ยังแสร้งทำไมตรีต่อกัน ทำเช่นนี้เขาถึงจะได้เชื่อใจ
ฉันว่าจริงก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งของไทเฮา ต่อให้ไทเฮายอมให้นางแต่งงานกับข้า ก็คงเพื่อให้มาสอดแนม ไม่เป็นประโยชน์กับพวกเราเลย
อลันดี เจ้าอย่าเอาผู้หญิงที่นี่มาเปรียบกับผู้หญิงที่อิตาลีสิ ที่นี่อบรมสั่งสอนเด็กสาวกันจนเป็นจารีตว่าเมื่อแต่งงานแล้วต้องเชื่อฟังสามี ยังไงพวกเราก็ได้ประโยชน์
อารันดีเห็นท่าทีมั่นใจของดยุคเรซซี่ แล้วจึงเงียบไม่โต้แย้ง ในหัวมีแต่ภาพท่านในอิริยาบถต่างๆ เขาคิดในใจว่าท่านดยุคมองคนผิดไปแล้ว แท้จริงแล้วท่านไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแบบที่เขาคิด ไม่ว่าผู้หญิงอิตาลีหรือผู้หญิงของราชสำนักต้าชิง ก็ไม่อาจเทียบท่านได้เลยสักนิด เพราะดยุคเรซซี่เอ่ยปากเรื่องจัดงานแต่งงานให้อรันดีในงานเลี้ยงแม้ไทเฮาจะปฏิเสธ แต่ก็สนับสนุนทั้งหนุ่มสาวไปมาหาสู่กันได้ เจตนาเช่นนี้ของไทเฮา ที่คนนอกคิดไว้ก็คือการให้เกียรติท่านทูต แต่สำหรับผู้ที่รับรู้เรื่องม้วนผ้าปักไปซาน ท่าทีเช่นนี้ส่อเจตนาได้อย่างชัดเจน เพื่อให้สมดังเจตนาของไทเฮา อรันดีจึงมาหาท่านถึงที่ห้องในจวนเฉินตั้งแต่รู้เรื่องจากมามาแม่บ้าน ท่านก็คิดจะถามเฉินเหยียนจางให้ชัดเจน แต่ที่ไหนได้เขาเหมือนจะรู้ตัว จึงออกจากบ้านไปแต่เช้า และกลับตอนค่ำมืดทุกวัน ท่านอุตส่าห์ตื่นเช้า เข้านอนเร็วๆทุกวัน เพื่อที่จะได้เจอเขา แต่ก็ไม่เคยได้เจอเขาสักครั้งเดียว หลายวันมานี้ท่านนอนดึก ขณะที่สายมากแล้ว ก็ยังรู้สึกเพลีย พานให้ไม่อยากตื่นเมื่อเห็นท่านกำลังหลับไหล เขาจึงยิ้มแล้วบีบจมูกท่านพร้อมกระซิบข้างหูเบาๆ
คนขี้เซาตื่นได้แล้ว
โดนบีบจมูกจนหายใจไม่ออก ท่านจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วตีเปี๊ยะไปที่มือของอรันดีด้วยความโมโห
ข้ากำลังหลับอยู่ เจ้าเดินเข้ามาโดยพลการแบบนี้ได้ไงกัน
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าเห็นท่านหลับซะหน่อย คิดมากไปได้ แต่ถ้าเจ้ายังไม่ชินแล้วก็ งั้นวันหลังข้าจะมาให้เจ้าได้เห็นข้าทันทีที่ตื่นทุกเช้าเลย
เมื่อนึกได้ว่าตั้งแต่ที่รู้จักกันมา มีหลายครั้งที่ท่านทั้งสองต่างลืมตาตื่นมาเจอกันในสภาพเพิ่งตื่น พอนึกถึงเรื่องที่ดยุคเลสซี่สู่ขอท่านให้กับเขา ก็รู้สึกคิดมากราวกับชีวิตตัวเองต้องตกอยู่ในกำมือของผู้อื่น ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มใจ ท่านจึงอดไม่ได้ที่จะระบายความคับข้องใจลงที่อรันดี
ข้าถามเจ้าว่าทำไมไม่บอกกันก่อนว่าจะมาหา มาแล้วบุกเข้าห้องคนอื่นแบบนี้ เสียมารยาทมาก
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ข้าผิดเองละ ถ้างั้นคุณหนูหวานโตที่รัก ท่านจะตื่นได้หรือยังขอรับ
เมื่อพยักหน้าเป็นการตกลงแล้ว ท่านก็ขอให้อรันดีออกไปจากห้อง เพื่อท่านจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวก่อน เมื่อเปิดประตูออกมาก็พบอรันดีที่ยืนรออยู่แล้ว พร้อมด้วยสายตาของคนรับใช้ที่อยู่รอบข้าง
เจ้าควรเข้ามาทางประตูใหญ่ ดูสิ ทุกคนสงสัยว่าตัวเจ้าเป็นศัตรูไปหมดแล้ว
ก็ได้ ถ้างั้นข้าจะเข้ามาใหม่ คุณหนูหวานโตต้องรอข้านะ
อรันดีมาเพราะเรื่องความคืบหน้าของกุญแจเป็นแน่ พอดีกับที่เฉินเหยียนจางหลบหน้าท่าน เรื่องนี้ต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ช่วงนี้เฉินเหยียนจางออกไปแต่เช้า กว่าจะกลับก็ค่ำมืดไม่อาจเจอกัน แต่ทันทีที่รู้ว่าอารันดีมาที่จวนก็รีบกลับบ้านด้วยความรีบร้อน เมื่อคิดถึงเรื่องการสู่ขอของดยุคเรซซี่ ก็กลัวว่าบุตรสาวจะต้องแต่งงานออกไปจริงๆ แล้วต้องออกจากบ้านเมืองนอนไปต่างแดน ก็อดหนักใจไม่ได้ ขณะที่เฉินเหยียนจางกลับห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ท่านก็เตะอารันดีไปหนึ่งที
ประเดี๋ยวข้าจะเตะเจ้าแบบนี้ แล้วเจ้าก็หาข้ออ้างขอตัวออกไปก่อนนะ
ทำไมล่ะ หรือว่าท่านมีความลับที่บอกใครไม่ได้เหรอ
ข้ารู้สึกว่าท่านพ่อมีเรื่องปิดบังข้าอยู่ ช่วงนี้จึงเอาแต่หลบหน้าข้า เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวพันกับกุญแจนั้นแน่ๆ ในในวันนี้เขากลับมาเร็ว ข้าจะได้ถือโอกาสถามให้รู้เรื่อง
เอ้ย ข้าถูกท่านใช้อีกแล้วสิ
แล้วเจ้ายอมไหมล่ะ
ในฐานะชายชาตรีอย่างข้าก็ต้องยินดีรับใช้สุภาพสตรีแสนสวยอยู่แล้ว
เมื่อพูดจบก็จูบท่านที่มือขวา แล้วเฉินเหยียนจางมาเห็นเข้าพอดี
เจ้าทำอะไรลูกสาวข้านะ
ไม่ทันไร อรันดีก็นำธรรมเนียมฝรั่งมาใช้ที่นี่ สำหรับสังคมศักดินาในสมัยโบราณแล้วยังคงไม่คุ้นชิน ท่านต้องหาทางเลี่ยงบาลี เพื่อที่ท่านเองจะได้ไม่กระอักกระอ่วนใจ ท่านรีบชักมือกลับแล้วเล่นละครทำตัวน่าสงสารมองไปทางเฉินเหยียนจาง
ท่านพ่อ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมจู่ๆเขาก็มาจับมือลูกแบบนี้
ท่านกรุณาให้เกียรติลูกสาวข้าด้วย มิเช่นนั้นก็เชิญท่านออกไป
อรันดีถึงกับหน้าเสียจึงมองดูท่าน ท่านรู้ว่าเล่นมากไป แล้วจึงหาทางแก้สถานการณ์
ท่านพ่ออย่าโกรธเลย เมื่อครู่ลูกโกหกท่าน อลันดีแค่ทำตามธรรมเนียมเท่านั้นเอง
ใช่ขอรับ ขอให้ใต้เท้าเฉินอย่าได้ถือโกรธ นี่คือธรรมเนียมการทักทายของพวกเราชาวอิตาลี
คราวหน้าระวังหน่อยแล้วกัน ที่นี่ราชสำนักต้าชิง ทางที่ดีอย่าใช้ธรรมเนียมต่างชาติเช่นนี้จะดีกว่า
เมื่อเห็นอรันดีหน้าจ๋อย ท่านก็ปิดปากแอบขำ อรันดีมองท่านอย่างเคืองๆ ท่านรู้ดีว่าไม่ควรเล่นอีกต่อไป จึงรีบลากแขนเฉินเยียนจางไปที่โต๊ะ
นี่เป็นของว่างที่ข้าให้มามาทำไว้ พวกท่านลองชิมสิ
ทั้งสองนั่งลงประจำที่ บนโต๊ะจัดป้านน้ำชาและของว่างอย่างชวนให้น่ารับประทาน ท่านรู้ว่าโอกาสมาถึงจึงเตะอรันดีไปทีหนึ่งเพื่อให้เขาออกไป แต่เพราะเมื่อครู่ที่โดนท่านแกล้ง อรันดีเหมือนยังงอนท่านอยู่จึงไม่ตอบรับท่าน กินของว่างอย่างสบายใจ
ของว่างนี้รสชาติไม่เลวนะ
นั้นเจ้าก็กินให้เยอะๆสิ อิ่มแล้วลองคิดดีๆสิว่ามีธุระอะไรที่ยังไม่ได้ทำ
ท่านเตะอรันดีอีกครั้ง อรันดีก็ยังไม่รู้ไม่ชี้ แถมยังหันมาขยิบตาทำหน้าทะเล้นใส่ท่านด้วย จนกระทั่งหมดหนทางแล้ว ท่านจึงยกมือพนมขึ้น แล้วพูดกระซิบเบาๆกับเขา
ขอร้องล่ะ เมื่อกี้นี้ข้าผิดเอง เจ้าช่วยข้าหน่อยนะ
พอได้ยินเสียงอ้อนจากท่าน ในที่สุดอรันดีก็ตกลงช่วยโดยอ้างว่าไปห้องสุขาจึงขอตัวออกไป ในที่สุดอรันดีก็ออกไป ในห้องรับแขกจึงมีเพียงท่านและเฉินเหยียนจางเพียงสองคน ก่อนท่านจะถามเฉินเหยียนจางก็ตัดบทชิงถามก่อน
เจ้าสองคนรู้จักกันนานแล้วเหรอ
พวกข้าเคยรู้จักกันมาก่อน แม้เขารู้สถานะของลูก แต่เขาจะไม่บอกใครเด็ดขาดแน่นอนค่ะ
แบบนี้ก็ดีแล้ว
ท่านพ่อ หมู่นี้ทำไมท่านรีบออกไปทำงานเจ้าคะ
พ่อมีงานราชการติดพันรีบออกไปทำงานแต่เช้าจะดีกว่า
แต่ท่านพ่อ ก็แค่ไปตรวจงานราชการเท่านั้น ไหนเลยจะต้องออกไปแต่เช้าขนาดนั้น
เมื่อรู้ว่าท่านทราบทุกฝีก้าวของเขา เฉินเหยียนจางไม่อาจปฏิเสธต่อไปได้ อีกอย่างการหลบหน้าโดยออกไปทุกๆเช้าคงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา
ช่วงนี้เป็นวันรำลึกแม่ของเจ้า พ่อเตรียมการไว้แล้ว โดยไม่บอกเจ้าเพื่อไม่อยากให้เจ้าต้องทุกข์ใจ
ท่านพ่อ ท่านยังจำกล่องแพรที่ท่านแม่ให้ข้าสมัยเด็กๆได้ไหมคะ ไม่รู้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ในเมื่ออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันรำลึกของท่านแม่ ลูกก็ยิ่งอยากได้กล่องแพรนั้นมาใช้คุยกับท่านแม่
เมื่อเห็นท่านพูดถึงกล่องแพร เฉินเหยียนจางรู้สึกตื่นตระหนกแต่ไม่สำแดงอาการ ท่านสงสัยว่ากล่องแพรนั้นจะอยู่ที่เฉินเหยียนจาง แต่ไม่กล้าเอ่ยถามตรงๆ จึงได้แต่หาช่องเพื่อให้เฉินเหยียนจางนำมามอบให้แต่โดยดี
พ่อไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่รู้หายไปไหนหรือเปล่า เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว
ลูกสาวคนนี้ทำให้ท่านแม่ผิดหวังเสียแล้ว ถึงกับทำของสำคัญอย่างกล่องแพ้หายไป ลูกคนนี้ช่างไม่เอาไหน
พูดไปพูดมาน้ำตาคลอเบ้าหยดลงแหมะ
อย่าห่วงเลย พ่อจะให้มามาช่วยหาให้เจ้า
ดี
ๆท่านหยุดร่ำไห้ เฉินเหยียนจางรีบไปเรียกมามาแม่บ้านให้จัดการพลิกจวนตระกูลเฉินหากล่องแพรใบนั้นทุกซอกทุกมุม เมื่อเฉินเหยียนจางออกไป อรันดีกลับมายังโถงรับแขก
ดูท่าใต้เท้าเฉินคงไม่ติดกับ
เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่ายังไง
แม้เขาจะตกใจแต่เห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่มีทางมอบสิ่งที่ท่านต้องการเป็นอันขาด
ทำไมท่านถึงแน่ใจนักล่ะ
แต่ที่ข้าแอบสังเกตการอยู่ข้างๆถึงแม้เขาจะดูทุกข์ใจแต่กลับกังวลมากกว่า ดังนั้นที่บอกว่าจะช่วยหาให้ท่านน่ะก็เป็นแค่การถ่วงเวลา
อรันดีพูดมีเหตุผล แต่ท่านเลือกที่จะเชื่อใจเฉินเหยียนจาง แต่ไม่คิดเลย แค่ไม่ทันไร มามาแม่บ้านก็มาบอกว่าหาไม่เจอ เฉินเหยียนจางปลอบเจ้าว่าเตรียมจะจัดงานครบรอบเสียชีวิตให้คุณแม่ เรื่องกล่องแพรก็ยังคาราคาซังไปแบบนี้ เอ ในกล่องแพรนี่มีอะไรกันนะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย